ไก่พี่
ครับผม
สร้างประเด็นอะไรมาอีกแล้ว
สร้างประเด็นอะไรวะ
ดราม่าแต่เช้าเลย
ทำไมอ่ะ
ก็ลูกเพจเดเมื่อเช้าเข้าไปเช็คมา
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าพี่อ่ะอ่านไลน์แล้วก็ไม่ตอบเขาเขาน้อยใจมากเลย
โอ้โห นี่ไงเจอแต่เช้าเลยพี่ก็เจอเมื่อเช้าอ๋อแล้วมากินอ่ะ อย่างเงี้ย คือเมื่อเช้าอ่ะก็มีโทรศัพท์เข้ามาพี่เหมือนกันตอนทำสาย พี่ก็โทรกลับไปมีทั้งเรื่องพระเรื่องอะไรเนี่ยแหละ แต่สายที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม พี่ครับ พี่ลบไลน์ผมทำไม ผมน่ะ โคตรชอบพี่เลย พี่ทำแบบนี้ผมเสียความรู้สึกนะ ผมเป็น FC พี่ผมชอบดูคลิปพี่ โอ้โหกูรู้สึกแย่เลยคราวนี้เรา ใช่ป่ะเรารู้สึกแย่เลย ก็เลยอธิบายให้ น้องเข้าใจว่า ขออนุญาตนะ ทุกคนที่แอดไลน์เข้ามานะครับขอชี้แจงนิดนึง ด้วยเหตุผล ไลน์เนี่ยนะครับของผมไม่ใช่ไลน์แอดของผมเป็นแค่ ID ไลน์ธรรมดา ซึ่งสามารถรับ ได้ 5,000 คน เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า 5,000 คนปุ๊บมันก็จะเต็มนะครับ เต็มปุ๊บผมก็จะต้องลบไลน์เนี้ยแล้วทำใหม่ เพื่อให้ ไลน์เดินทางได้ต่อ เพราะไม่งั้น 5,000 ปุ๊บคนที่แอดเข้ามาต่อไปก็จะทำอะไรไม่ได้ นะครับ คราวนี้ก็ตอบกันพูดตรงๆว่า เวลาที่ 5,000 คนใหม่แล้วเนี่ยคนที่เป็น FC ผม สามารถแอดใหม่ได้ ในไลน์นั้นเลย ผมทำใหม่เพื่อที่จะถ่ายคนที่อยู่นานออกหรือ FC บางท่านที่ไม่ได้ตอบแล้วออกไป เพราะมันเต็มเราก็เริ่มทำการใหม่ เพราะไม่งั้นเนี่ย ไลน์ของผมก็จะใช้ไม่ได้ ก็เลยฝาก FC ไว้ว่า FC ทุกคนน่ะสำคัญกับผมหมด ถ้าไม่มี FC ผมก็จะไม่มีวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงพูดว่าขออภัยจริงๆสำหรับท่านที่เด้งออกไป นะที่นี้คือเด้งออกจากไลน์ คุณสามารถแอดใหม่ได้ไลน์ ID ไลน์มีเท่าเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับแอดให้ผมทีนะครับผมดูให้ทุกรายการอยู่แล้วพระเครื่องนะครับ ผมไม่รู้ว่าใครจะแบบไหนแต่สำหรับผมเนี่ยผมอ่านให้ และก็ตอบให้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออภัยตรงนี้ด้วยเวลาไลน์ที่มันเด้งออกไปแล้วเอาเป็นว่า FC ทุกท่านไม่ต้องเสียใจ ผมรัก FC ทุกท่านเท่าเท่ากัน แล้วก็ทุกคอมเมนต์มีความหมายสำหรับผมผมนั่งอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะทุกวันนี้มีความสุขยิ้มกับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แล้วก็พยายามจะตอบให้ทุกคอมเมนต์ที่เป็นไปได้ที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นคลิปต่อไป ให้ FC หลาย ๆ ท่านได้รับชม เพราะฉะนั้นครับ ฝากขออภัยเรื่องไลน์ด้วย ถ้าใครคิดว่าไลน์เด้งออกกดแอดเข้าไปใหม่นะครับ กดแอดเข้าไปใหม่เพื่อจะทำไลน์ต่อไป วันนี้ผมไก่ SC ต้องขออภัยจริง ๆ นะครับ ไม่มีเจตนาที่แบบจะไปลบลูกค้าออกไม่เคยคิด ลูกค้าคือพระเจ้า FC คือพระเจ้าผมเลย ผมเนี่ยพยายามสรรหาคลิปทุกวันเนี่ยนะ นั่งหาซื้อของกินเนี่ย มาวางไว้เพื่อจะทำคลิปให้ FC มาตอบไลน์ทุกคนเพื่อความสนใจของ FC เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมยังคงเป็นเหมือนเดิมกับตอนที่เข้ามาทำ Facebook ทำไลน์ทำช่อง YouTube แรก ๆ แล้วก็ทำ TikTok แรก ๆ ในขณะคนที่น้อยๆ ปัจจุบันนี้คนติดตามเป็นแสน เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองได้ ผมก็ยังเป็นคนเดิมเหมือนเดิมนะครับ รัก FC ทุกท่านเอออ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องขออภัยแล้วนะ ใครที่เป็น FC ก็แอดกันมาใหม่เลยนะครับ วันนี้มีให้ดูหลาย ๆ คลิป เอาเป็นว่าขออภัยแล้วไม่พอ เดี๋ยวทำคลิปไว้ให้ดูหลาย ๆ คลิปเลย มีคอมเมนต์มีมาแล้วด้วย ทางทีมงานตัดไว้ให้แล้ว รอสักครู่เนื้อขอตัวเพียงเท่านี้นะผิดพลาดประการใดขออภัย ไม่มีเจตนาไม่ดี ไม่เคยคิดเอาลูก FC ออกจากไลน์เลยนะครับ ตอนนี้ต้องขออภัยเพียงนี้วันนี้ สวัสดีครับ